สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเสนอ แนวคิด ที่เราจะจัดสวนสำหรับในพื้นที่ว่างข้างๆทาวน์เฮาส์หรือบ้านเดี่ยว เราคงคิดถึงรูปแบบการจัดสวน ในพื้นที่แคบนี้ได้ไม่กี่แบบ อย่างมาก ก็วางพื้น ทางเดินโรยกรวด หรือปลูกต้นไม้บางแนวกำแพง แต่ใครเลยจะคิดว่า ยังมีวิธีที่สามารถจำลองลำธารธรรมชาติเล็กๆให้ไหลผ่าน พร้อมสร้างเสียงและความชุ่มชื่นให้กับบ้านได้ ที่ว่างข้างบ้าน ขนาด ห้าเมตรคูณเมตรครึ่ง เราสามารถเนรมิต ให้เป็นเส้นทางไหลของลำธารเล็กๆที่ทอดตัวยาวจากหลังบ้านมายังบ่อเลี้ยงปลาหน้าบ้าน ซึ่งเป็นวิธีสร้างความต่อเนื่องในสวน ที่สามารถใช้พื้นที่แคบให้มีประสิทธิภาพสูงสุด กรณี แบบนี้ เราเลียนแบบธรรมชาติ ด้วยการสร้างลำธาร จากหลังบ้าน เพื่อเป็นจุดนำสายตา โดยไม่ลืมที่จะสร้างระดับที่แตกต่างกัน ของแนวธารน้ำ เพื่อเพิ่มลูกเล่นในสวน และทำให้เกิดเสียงน้ำไหล ช่วยสร้างบรรยากาศที่น่าพักผ่อน ในแบบที่สอง เป็นสะพานข้ามลำธารที่ยกระดับขึ้นมา จะช่วยสร้างมิติแนวตั้งให้กับสวน เพื่อหลอกสายตาให้ดูเหมือนมีพื้นที่มากขึ้น แล้วเพิ่มจุดเด่นให้กับบริเวณนี้ ด้วยการผสมผสานวัสดุที่หลากหลาย โดยใช้แผ่นทางเดินหินทรายสลับโรยกรวดเป็นวัสดุปูพื้น สำหรับแบบที่สาม เป็นการลดความกระด้างของแนวเสาข้างบ้าน และนำสายตาให้ดูกลมกลืน กับสวนด้านในด้วยการปลูกไม้เลื้อยในแนวตั้ง เพื่อบังมุมเสาบางส่วน หลักการบริหารการจัดการพื้นที่ ควรเลือกใช้เทคนิคการสร้างภาพลวงตา ให้เกิดความรู้สึกว่ามีพื้นที่มากขึ้นกว้างขึ้น หรือมีความลึกมากกว่าความเป็นจริง ด้วยมุมมองของสีเขียวทำให้เกิดความรื่นรมไม่อึดอัด พันไม้ที่เลือกใช้ สำหรับในพื้นที่แคบๆควรคำนึงถึงสีสัน และรูปทรง ว่าสามารถดึงดูดหรือนำสายตาให้สวน ดูมีมิติมากขึ้นหรือไม่ อย่างการจัดตำแหน่งของพันไม้ที่มีสีสันสดใส หรือสีโทนร้อนให้อยู่หน้าสีโทนเย็น ก็จะทำให้เกิดความรู้สึกว่าสวนดูลึกและกว้างขึ้น ที่สำคัญควรดูแลรักษาง่าย เหมาะกับสภาพพื้นที่บริเวณนั้น เราจะหาตัวอย่างของพันไม้ สักเล็กน้อยให้เป็น สังเขปนะครับ แบบแรกนี้เรียกว่าหีบไม้งาม เป็นพันไม้ลำต้นเตี้ย แตกกิ่งก้านสวยงาม พุ่มใบหนาทึบ สีเขียวเข้มเป็นมัน สามารถเลือกปลูกได้ทั้งที่แสงแดดจัด หรือร่มรำไร ปลูกร่วมกับหินหรือกรวดได้สวยงามมาก พันไม้นี้ชื่อว่าข่าด่าง เป็นไม้แตกกอสวย ใบรูปพายปลายแหลม มีสีเหลืองสลับกับสีเขียวอ่อน ปลูกง่าย ชอบอยู่ในที่ร่มรำไร ด้วยสีสันของต้นและใบ จึงนิยมปลูกเพื่อสร้างความสว่างและน่าสนใจให้กับสวน ส่วนพันไม้นี้ชื่อว่าหมากผู้หมากเมีย ใบจะมีสีสันสดใส ตามลักษณะประจำพันธุ์ แตกทรงต้นสวยงาม สามารถปลูกเพื่อสร้างให้สวนมีจุดเด่นเพิ่มมากขึ้น ไม้พันธุ์นี้คือไผ่ฟิลิปปินส์ เป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก มีใบเป็นรูปไข่ปลายแหลม มีสีเขียวเข้มและมีจุดขาวอมเหลือง กระจายอยู่ทั่วไป จึงสร้างความสว่างให้กับสวนได้ดี ส่วนไม้พันธุ์นี้เป็นที่รู้จักกันเยอะพอสมควร ก็คือพลูด่าง ใบมีลักษณะเป็นรูปหัวใจสีเขียวสด สลับกับสีเหลืองนวล ลำต้นทอดเลื้อย มีลักษณะอ่อนช้อย ดูแลรักษาง่าย ใช้ลดความกระด้างของพันไม้อื่นในสวนได้ดี ไม้พันธุ์นี้เราเรียกว่าเฟิร์นฮาวาย มีลักษณะใบเรียวแหลม เจริญเติบโตได้เร็ว หลังใบเห็นสปอร์ชัดเจน จึงทำให้ดูน่าสนใจ เหมาะสำหรับปลูกในที่ที่มีความชื้นสูง เช่นบริเวณริมน้ำเป็นต้นนะครับ มาถึงฟิโลเดนดรอน ซึ่งมีลักษณะใบสีส้มรูปหัวใจ ยอดอ่อนจะมีสีแดง จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเมื่อใบแก่ ทรงต้นสวย เหมาะสำหรับปลูกเป็นไม้กระถาง หรือปลูกแทรกตามแนวพุ่มไม้อื่นๆนะครับ ไม้ชนิดนี้คือเสน่ห์จันแดง พันไม้ร่ม ใบมีสีเขียวเข้มเป็นมัน ก้านสีแดงมีการแตกทรงพุ่มแน่นและสวยงาม จึงเหมาะสำหรับปลูกในสวนที่แคบๆ มาถึงพันไม้สุดท้ายที่เราจะแนะนำในคลิปนี้ ก็คือจังจีน เป็นไม้ยอดฮิตทรงพุ่มสวยงาม ใบเป็นรูปพัดแฉก เจริญเติบโตแบบแตกกอ สร้างเส้นสายและช่วยเพิ่มความรู้สึกนุ่มนวลชวนมองให้กับสวน จึงนิยมปลูกบังแนวกำแพงนะครับ ยังไงแล้ว พันไม้ต่างๆนี้ก็ลองนำไปตัดสินใจดูว่าแบบไหนเหมาะกับใครที่จะชอบ แล้วก็นำไปเพาะปลูกกันในสวนพื้นที่แคบๆนะครับ